สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Take ชัตเตอร์ กับปาร์ตี้เช่นเคย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาศิลปกรรม วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษจะเป็นใครนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายจตุรพิษเหล่าโสภา ชื่อเล่นชื่อแซม เรียนสาขาศิลปกรรม ปีสาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
วันนี้นะคะเราก็มาแต่งภาพในโทน Art Blue อันดับแรกนะคะไปที่แสงค่ะ การรับแสงนะคะปรับตามความเหมาะสมนะคะ contrast เก้า ไฮไลท์ลบหนึ่งร้อย เงา ห้าสิบสี่ สีขาวนะคะไปที่ลบสี่สิบห้า ก็สีดำนะคะ ห้าค่ะ จากนั้นไปที่สีค่ะ อุณหภูมิ ลบห้า แต้มสี ลบสิบค่ะ ความสดของสี หกสิบ ความอิ่มของสี สามสิบ จากนั้นเราไปคลิกที่มิดค่ะ สีแดง เฉดสี สิบ ความสว่าง ลบยี่สิบห้า สีส้มนะคะ ความอิ่ม ลบสามสิบห้า ความสว่าง ยี่สิบ สีเหลือง เฉดสี ลบห้าสิบ ความสว่าง ลบสิบห้า สีเขียว เฉดสี แปดสิบ ความอิ่ม ลบหนึ่งร้อย สีฟ้า เฉดสี สี่สิบเอ็ด ความอิ่ม สิบห้า สีน้ำเงิน เฉดสี ห้า ความอิ่ม สิบ สีม่วง เฉดสี สามสิบ ความอิ่ม ลบยี่สิบห้า สีชมพู เฉดสี ลบหนึ่งร้อย ความอิ่ม ลบยี่สิบ ความสว่าง ห้า จากนั้นเราไปคลิกที่ เอฟเฟกต์ ความชัด สิบ แล้วก็ไปคลิกที่ รายละเอียด ตามวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นเราไปคลิกที่มุมบนขวา คลิกคำว่าบันทึกลงในอุปกรณ์ จากนั้นรอสักครู่ ตกลง แค่นี้เราก็ได้ภาพสวยๆแล้วค่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะทุกคนสำหรับการแต่งภาพแนวอาร์ตวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องแซมจากสาขาศิลปกรรมที่มา Take ชัตเตอร์ กับเราค่ะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาด EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง เช็คอิน HU-SOC RMU ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บาย